ด้วยดู
กำลังบิน
อยู่รูปลาไหล
ไม่เหมือนงูเลยอ่ะ พี่นายเหมือนงูเลย
บอม ยายก็จับได้วะ
เต่ายังไปเร็วเลย
ไอ้ เออเต่ายังไปเร็วเลย
เต่ายังไปเร็วเลย
อาเบียนั่นหนอเบีย
มาหอม
ปล่อยเลยปลาหลับ
ฮะ
ปล่อยเลย
อย่า
ไปเร็ว ให้แม่หลับปล่อยมั่ง
ลงมานี่เลย
ไปปล่อยกับแม่หลับปะ
โอ้ยไอ้บอมเบย์เขาลงไปในนู้น
อืม
เดี๋ยวแม่งนั่งเว้งหลังมึงเนี่ยบ้าไอ้ลุกหนีป้า
ครับ
ไปครับครับ
แม่หนูยังไม่กลัวเลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
แม่เต่ายังไปเร็วเลย
อ่ะไปลึกๆน้องไอ้พอไปอีกหน่อย อ่ะอ่ะปล่อยอ่ะปล่อยเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เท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 
เอ๊
เออ
ไป
เออ
ไป
เออเอาเอาเอาช่วยมันไล่ไปเออ
ไป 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 ไป
อย่าให้มันปื้นนะ
ปังปอนก็อยากจับ
ไอ้ปองปอนก็อยากเลยโอ้โห
อืมจับเหวียง
ตัวนี่นี่เออเอาเวียงไป
แม่ปับเองปับเอง
ลงไป ฮะ เออมันไปแล้วมันไปแล้วปอนจับเวียงไปเลยโอ้โหอ่ะล้างมือ
บอล
ล้างมือ
แม่เราไม่ล้างมือ
อ่ะ
เก็บถุงด้วย
อืม
ปู
อ้าวไอ้ป้าโอ้โหไวไปโคตรไวเลยข้างนั้นแหละยกดูดิ
โคตรไวเลย
เป้ไปหาไอ้ป้าไปหาญาติแล้วไหนปู ไอ้
หาอะไร
ปูเปอร์ก็มีไหนปลา
แล้วไม่ต้องลงไปแล้วกัน
ไม่ต้องวิ่งแล้วนะ ไม่มอง อ้าวไป